สวัสดีจ้า สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วจ้า พบพ้อกับฟอร่ารากินี รากินีก็สวยก็ยังคนซังกะหลายจ้า พบพ้อกันอยู่ป่าพี่น้อง ป่าสีเขียว ป่าสีเขียวงามงาม พบพ้อกันยามเช้าๆ จ้า เวลา 8 โมงเช้าจ้าพี่น้อง ออกหาอยู่หากินอีกแล้ว นางอยากกินต้มหน่อไม้ก็เลยพากันมาหาหน่อไม้จ้า หน่อไม้นางเดิน หน่อไม้นางขาวพี่น้อง นางกกนางขาว หาไปต้มว่าสิได้นำกันบ่พี่น้อง คันได้ก็สิไปต้มแล้วก็เฮ็ดน้ำพริกกะปิจ้า ต้มหน่อไม้กินกับน้ำพริกกะปิพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า พี่น้องไปลุ้นนำกันว่าสิได้หรือบ่ได้ เจ้าบินอ่อน พี่น้อง เดี๋ยวคือป่าไผ่ อันนี้คือหน่อไม้ไผ่ใหญ่นะ ห้วยนี่เป็นห้วยหน่อไม้ไผ่ใหญ่ อีกห้วยหนึ่งก็เป็นห้วยหน่อไม้บง แต่ละห้วยมันสิมีหน่อไม้บ่คือกัน หลายสายพันธุ์จ้า หน่อไม้กะ ห้าหกเจ็ดสายพันธุ์ เป็นหยังมันยาวโพดบ่ ด้ามเสียมก็ตัดมาใหม่ๆ จ้า หาตัดเอาแถวป่าแถวเขาเลยพี่น้อง ส่ำสิหนัก พี่น้อง อันนี้มีแต่ป่าหน่อไม้ได้ ห้วยนี่ คันยามฝนนะสีสปลาบอยู่บ่ได้อึด เขาเจ้าก็เอาไปเฮ็ดจักตอกมัดข้าว หมุ่นอีกแล้วจ้า สายหมุ่นก็มาจ้ะพี่น้อง
สบายดีจ้ะ มาหาหน่อไม้
อันบ่หมุ่นก็บ่ได้
เสียมจ้ะ
ด้ามเสียมก็ส่ำสิยาวพี่น้องเอ้ย
หนักจ้ะ
ที่การหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย หน่อนางเดิน หน่อนางดิน ไม้นางกกนางขาวพี่น้อง เอาไปต้ม ต้มกินหวานๆ จ้า จ้ำแจ่ว แจ่วแมงดา หรือว่าแจ่วกะปิ ถ้าอยากกินน้ำพริกกะปิ น้ำพริกภาษาลาวเอิ้นแจ่วเด้อพี่น้อง น้ำพริกกะปิเฮาก็เอิ้นแจ่วกะปิ เลิกกันแล้วเนาะ บรรยากาศห้วยฮ่องหนองคลองบึง อันนี้คือห้วยนะจ๊ะ สองฝั่งห้วยก็สิเป็นกอหน่อไม้จ้า จักหน่อยเป็นฤดูฝนน้ำก็สิขึ้นเต็มห้วยเด้อพี่น้อง พอน้ำแย่มาจากแม่น้ำโขงมันก็สิขึ้นมาเต็มห้วยเลยจ้ะ ก็สิเต็มประมาณพู้นแหละเทิงฝั่งพู้น แต่บ่ท่วม บ่ท่วมไฮ่บ่ท่วมนาแล้ว บ่คือสมัยก่อน สมัยนี้น้ำของมันขึ้นบ่ได้เต็มที่คือสมัยก่อน เพิ่นสร้างเขื่อนหลาย สมัยก่อนบ่ โอ้ อันนี้บ่อนอาบน้ำนางเด้อ สมัยก่อนนี่ นางมากระโดดน้ำสุดฤทธิ์อยู่ในนี่นะ ขึ้นต้นไม้เพิ่นกระโดดพี่น้อง ห้วย นี่แหละคือห้วย ปากห้วยซัน กะซันคือซื่ออีหลี พี่น้อง ห้วยนี่นะเขาเอิ้นห้วยซัน ตะพังเพิ่นกะสิซันแน่ ธรรมชาติโงนหินจ้า มาหากินกันสองป้า ป้ากับน้องสะใภ้ มาหาหน่อนางดิน มีบ่
ครับ เสียมกันนะ โอ้
น้องเบิ่งวิวห้วย วิวห้วย ฝั่งขวาเป็นหิน ฝั่งซ้ายเป็นดิน พี่น้อง พี่น้องบางคนก็ถามว่า อยู่บ้านแคมของบ่เห็นพญานาคบ่จ้า มีไผได้เห็นง่ายๆดอกพี่น้อง พญานาค ผู้เฒ่าแก่ เฒ่าเป็นร้อยปีเพิ่นก็บ่เคยเห็นดอกแก่พญานาค แต่ตามความเชื่อ ส่วนใหญ่เพิ่นก็เชื่อเนาะ แต่พญานาคเพิ่นบ่ได้เป็นสัตว์เนาะพี่น้อง เพิ่นเป็นเทพ <laughs> ผู้ใดบ่ได้เห็นง่ายๆดอกจ้า อันนี้ตามความเชื่อของแต่ละบุคคลเด้อจ้า พญานาคก็คือเทพ บ่แม่นสัตว์ สิเลื้อยมาให้เห็นเป็นโตเลย บ่แม่นจ้าพี่น้อง พี่น้องบางคนก็ถามว่า ย้านพญานาค ย้านพญานาคโผล่มาจากแม่น้ำโขง สายแม่น้ำโขงมีผู้ใดเห็นง่ายๆดอกพี่น้อง พี่น้องจ้า เพื่อสิได้กินพี่น้องเอ้ย พ้อแล้วหน่อหนึ่งพี่น้อง งามขนาด หน่อใหญ่ขนาดพี่น้อง เดี๋ยวนางซูมให้เบิ่งว่ามันอยู่เลิก อยู่เลิกขนาดจ้า ป๊าคืองามแท้เหรอ แต่ต้มแซ่บแท้ เมื่อวานก็พาลงหนอง มื้อก่อนก็พาลงหนอง มื้อนี้ก็สิพาลงห้วย พาเลาะป่าเลาะดง เลาะป่ากับป่าหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ป่าหนามเลาะยากคือหยังนี่ ป๊า หน่อใหญ่ขนาด พี่น้อง คือมาหน่องามแท้เหรอ แต่ต้มแซ่บแท้
โอ้ย เสียม
เสียมก็บ่ค่อยเป็นใจพี่น้อง เสียมก็บ่ค่อยเป็นใจ ได้ละจ้าหน่อไม้ หน่อใหญ่ๆ หน่อไม้หน่อขาวพี่น้อง ต้มแซ่บแท้แน่นอน
ตัวนี้ก็ได้ โอ้ เสียม เสียม แปลงเสียมก่อน เอาผ้ามานี่ก่อน
แปลงเสียม อันนี้เป็นนำแปลงเสียมเป็นนำพี่น้อง พี่น้องกำลังหมุ่นป่าหน่อไม้เนี่ย เสียมก็บ่เป็นใจจ้า เดี๋ยวกระดุด เดี๋ยวกระดุด ดุดที่กอหน่อไม้เพิ่นเอายากพี่น้องเอ้ย กอมันเลิก กอใหญ่ผู้ที่เลิกผู้
หลุดอีกแล้ว
<laughs> เสียมหลุดซอกเหือเลย
สิบีที่เสียมทิ่มแล้ว
ด้ามมันอันนี้ มันมืด
เอาไปตอกดูค่ะ
โอ้พี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้หกก็หกไปนี่ วัดอยู่ใน เจอน้ำขูดสองรอบแล้วจ้า จะเลือดออก หน่อไม้ไผ่ใหญ่นะ กอมันใหญ่พี่น้อง หายากเนี่ยมันอยู่เลิก นี่หน่อบักใหญ่นะพี่น้อง นี่จ้า โอ้ย นี่จ้า ส่ำสิต้มแซ่บ มือนางอะดำดำ เมื่อวานนางไปสอน แปลกแล้วพี่น้อง เวลาเฮาไปสอน เฮาไปหยังแล้วเฮาแบบว่า งมขี้ตมไหม ขี้ตมตามหนองนะ สิเฮ็ดให้มือดำนะ ล้างก็ออกยาก ใส่มะนาวบีบ ทางพันกระเสาะริดจ้า เสาะไปเสาะกอหน่อไม้ไผ่พี่น้องเอ้ย มันหก มันหนา กอนี่อะไรประมาณหกเจ็ดหน่อแล้วพี่น้อง การหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย จั่งซี้ล่ะ ตื่นเช้ามาก็ต้องหากิน เที่ยงมาก็ต้องหากิน บ่ายค่ำมาก็ต้องหากิน ว่ามื้อหนึ่งเฮากินข้าวสามคาบ เฮาอยู่บ้านนอกบ้านนา เฮาก็บ่ได้แวะไปหาแต่ซื้อกิน เฮาก็ต้องหากินกันตามธรรมชาติ ก็ต้องหาให้ครบสามมื้อ บางคนเพิ่นแบบว่า เพิ่นบ่เคยเห็นวิถีชีวิตแบบบ้านนอกเฮาอีหลีนะ แต่ส่วนใหญ่กับ FC ก็ไปอยู่ต่างประเทศต่างแดน กับเพิ่นก็เคยผ่านชีวิตมา เพิ่นเห็นเพิ่นก็มัก แต่บางคนกับเพิ่นยังบ่เคยเห็น เพิ่นเป็นคนเมืองกรุงอะ เพิ่นว่า โอ๊ย มันต้องหาขนาดนี้เลยบ่ ว่าต้องหาแบบเช้าเที่ยงเย็นขนาดนี้เลยบ่ แม่นจ้ะ มันต้องหาเช้าเที่ยงเย็นจั่งซี้แหละ ตามไอ้คนบ้านนอกบ้านนา แต่สมัยพ่อสมัยแม่ก็พาหาแบบนี้พี่น้อง เพราะว่าคันบ่หาเฮาก็บ่มีกิน เราต้องหาเช้าเที่ยงแลง เช้าเที่ยงแลง แต่ผู้ใดบ่หาก็บ่มีกิน แต่บางคนก็เพิ่นบ่อยากหาบ่อยากหยัง เพิ่นก็ง่ายเนาะ ง่ายของเพิ่นก็กินหยังก็แล้วหั่นนะ เขาเอิ้นคนมักสบายหั้นนะพี่น้อง เบิ่งในแหนงมัน แต่แหนงมันเฮาบ่เอา บัดนี้เฮาจะเอาต้ม เอาแต่หน่อมัน คันคนมักสบายนี่พี่น้อง อีหลีเด้ เฮาก็กินหยังก็แล้วหั้นนะ กินข้าวกับต้มมาม่าก็แล้ว แบบว่าบ่ต้องไปดิ้นรนวิ่งหาอีหยัง แต่เฮาผัดเป็นครอบครัว ไหนจะลูกหลานไหนหยัง เฮาก็ต้องหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องนี่กอเดียวเด้อนี่ อันนี้คือกอเดียวนะจ้า หากะมา หากะบุกกอเดียว ไปเบิ่งกอต่อไปพี่น้องว่าสิได้ส่ำใด พี่น้องเอ๋ย นางมาพ้อหน่อใหญ่เลยเด้อจ้า หน่อใหม่คือหน่อใหญ่แท้เหรอ นี่จ้ะ หน่อไม้ หน่อไม้ไผ่ หน่อใหญ่ๆ เรียงรายพี่น้อง ต้มแซ่บคือหยังนี่เด้อ ป้า พี่น้อง พ้อหน่อนี้แล้ว ก็พ้ออีกหน่อสองจ้า เนาะ หมุ่นป่าหมุ่นเขา หกเด้อกอหน่อไม้ไผ่พี่น้องเอ้ย ความหกนี่บ่มีอิหยังเทียบเท่าจ้ะ นี่จ้ะ พี่น้อง กำลังเป็นตาต้ม เป็นตาหยังพี่น้องเอ้ย ส่ำสิต้มมื้อนี้นะ หน่อไม้อะ ส่ำสิต้มจ้า ต้มกินกับน้ำพริกกะปิแซ่บๆ นัวๆ จ้ะพี่น้อง มาเด้อมากินนำกัน เฮ็ดแจ่วกะปิ กินแจ่วลาวๆ หลาย กินแจ่วไทยเนี่ยพี่น้อง พริกกะปิสุดยอดนะคะ หน่อไม้ต้มเนาะ นี่ความหกของกอหน่อไม้พี่น้องต้องเบิ่งเอาเด้อ เพื่อจะได้กินนะ ลำบากลำบน สู้ทน ตะพังห้วย ตะพังคลองน้อย ห้วยห้องน้องคลองบึง อ๋อ งามแท้วะ คืองามแท้วะ พอดีต้มแซ่บพี่น้อง ต้มแซ่บ ต้มแซ่บ เสียมมา เสียมมา เนาะ ทางนั้นยังขยันขยันอยู่ ได้อีกแล้วพี่น้อง เรียงกันเลยสายไปเลยจ้า สามสี่หน่อ เอาหน่อไม้ไปต้มเผื่อพี่น้อง พี่น้องเอ๋ย ไผว่าเมืองลาวเศร้าแล้วแต่ไผดอกสิว่า มันสิโกบัดราบักแตงสร้างนั้นหน่วยปลายพี่น้องเอ๋ย นี่ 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 พี่น้อง หน่อใหญ่แท้ โอ้ย เดี๋ยวปะ ส่ำสิต้มพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะหน่อไม้นะ ส่ำสิต้มหน่อไม้ มีแต่หน่องามๆ จ้ะพี่น้องจ้า มาเด้อมากินนำกัน นี่แหละพี่น้อง การทำมาหากิน โอ้ย สิพอต้มแหละ การทำมาหากินของซุมเฮา หากินแล้วก็สิออกไฮ่ออกนาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดห้องน้ำมาหั้นแล้ว แล้วก็สิไปเฮ็ดฮั้วใหม่ ไอ้คน ไอ้น้องเพิ่นผู้นัด ไอ้ไถดินก้นดินร่องขุดร่องกะว่าสิมาเมื่อวานนี่ก็บ่เห็น แต่ว่าคืนนี้เพิ่นโทรมาว่าสิมาแต่เช้า มื้อนี้ก็จักยังมาบ่ทันมา ผู้สิมาไถร่องมัน สิมาไถบ่อนปลูกพืชปลูกของก็ได้พี่น้องเอ้ย พี่น้อง ป่าหน่อไม้ ความหนาของป่าหน่อไม้ใส่เบิ่งแต่ละกอ พี่น้องเอ๋ย เมื่อวานนี้ก็ไปซื้อทุเรียนจ้า ขอบคุณไอ้เคจ้ากับน้องทรอจากนอร์เวย์นะจ้า ที่อยากให้เด็กๆได้กินทุเรียน แต่ก็กินแต่ผู้ใหญ่ เด็กน้อยก็กินบ่จักคนดอก พี่น้อง น้องตี้น้องต้าก็กินบ่เป็น แล่นปบกินจ้า หลานชายผู้ใหญ่สองคนก็บ่กินคือกัน เหม็นเขาเจ้าอะ ลูกชายข้อยน่ะมาฮอดแล้วก็แล่นรับพี่น้อง แล่นใส่ก่อนหมู่ แม่ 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 อยู่ไสทุเรียน ทุเรียน เพิ่นตื่นเต้นสิได้กินทุเรียน ผัดว่าจับเข้าปากว่าคายออกทันทีเลย เอื้อ บ่แซ่บว่าซั่น เฮาสะป้อนก็แล่นหนี <laughs> เอามือปิดปากไว้พร้อม ขอบคุณไอ้เคหลายๆเด้อจ้า อยากให้ลูกๆหลานๆ ครอบครัวสุขสันต์ได้กินทุเรียน เพิ่นว่า แล้วก็ขอบคุณไอ้นางแน่เด้อจ้า ไอ้นางเพิ่นกาสนับสนุนมาอีก ไอ้นางจากเยอรมันจ้ะพี่น้อง ไอ้นางจากเยอรมันเมื่อคืนเพิ่นกาสนับสนุนมาอีกจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้าไอ้นาง ขอให้ได้กลับคืนไปได้หลายเท่าเด้อจ้า ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยร่ำรวยจ้า เพิ่นว่า <laughs> ส่งเงินมาให้ เพิ่นว่า เอาไปซื้อถาดเด้อพอลล่าว่าซั่น ซื้อถาดรองกับข้าว เพิ่นเห็นถาดรองกับข้าวอยู่นา พี่น้อง บ่แม่นอีหยังใด ถาดรองกับข้าวอยู่นานะ มันก็ยังพอใช้ได้อยู่แหละ อีกอย่างมันก็อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ เฮาใช้แล้วเฮาก็ไว้อยู่นั่นเลย มันก็เลยแบบว่าเหี่ยนๆ แต่คนเฮือนนี่ก็ใช้ของก็ใช้แบบนั้นพี่น้อง สาดที่ขาด เสื่อที่ขาดแล้วขาดอีกก็ยังใช้จ้ะ ไอ้ถาดจนซอดจนหยังก็ยังใช้คือเก่าพี่น้อง เพราะมันก็ยังใช้ได้เนาะ ลองอยู่ลองกินซื่อๆพี่น้อง เพิ่นนางเพิ่นว่า โอ๊ย พอลล่า โตไปซื้อถาดใหม่เด้อ เอื้อยส่งเงินไปให้ เพิ่นเห็นเฮาเอาใบตองรองถาดบ่ เมื่อวานนี่ ตำมั่ว ตำมาหยัง ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆพี่น้อง เพิ่นสนับสนุนมา ขอบคุณหลายๆเด้อ ไอ้นางจากเยอรมันเด้อ ขอให้เอื้อยมีแต่ความสุขความเจริญจ้า ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้า พี่น้อง หน่อไม้ก็พอต้มแล้วล่ะ จักหน่อยก็สิได้เมือแหละพี่น้องเอ้ย หาแต่พอกินพอต้มเฮาก็พอ เพื่อเอาไว้ให้มันเกิดแล้วก็ไว้ให้คนอื่นมันกินนำแน่ จะเอาไปหลายแล้วไปก็กินบ่เบิดพี่น้องเอ้ย เอาพอแต่ได้อยู่ได้กินก็พอเนาะ ครอบครัวเฮาก็บ่ได้ใหญ่ จักว่าสิมีฮวกพี่น้อง แต่ว่าผักแว่นน่ะเริ่มมีแล้วจ้า เหลือแต่ผักขะแยงพี่น้อง ไปกินกับแกงหน่อไม้เนาะ กำลังขึ้น เดี๋ยวแกงหน่อไม้รอบหน้าก่อนนางสิมาเก็บเอาพี่น้อง คุยแกงหน่อไม้ ผักแว่น ผักแว่นยอดกำลังงามจ้า ธรรมชาติที่เขียว หน่อไม้ก็พอกินแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย สะออนผักแว่น หน่อไม้ก็พอกินแล้ว ก็เลยสิพากันย่างไปสวนมัน เพราะว่าหาก็หาข้างๆสวนมัน ไปเบิ่งมันจักหน่อยแล้วก็สิเมือ ว่าพอกินแล้วสิเมือ ย้านเพิ่นมาดุดสวนหั้นนะ คันเพิ่นมาดุดสวนเฮาสิได้ไปเก็บไม้เก็บฮวกเก็บหยังเฮาพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิมาแต่เช้า ก็สิไปเก็บไม้เก็บหยัง ตื่นเช้ามาก็ต้องออกไฮ่ออกนาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ก็ส่ำเฮาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯกรุงไทย แล้วตื่นเช้ามาเฮ็ดงาน ตอนแลงก็เลิกงานก็คือกันล่ะพี่น้อง เข้าเฮือนก็อีกทีก็ค่ำ ตอนเช้าก็ออกนาจักหน่อยก็ยามลงไฮ่ลงนายามดำนา ก็ออกดำนาจ้ะ โอ้ย นก นก เต็มตัวจ้ะ
จะเอาหน้าที่บ่ได้
เออ มันเหี่ยวแดดได้นี่นะ แดดโพด แดดโพดเนาะ กำลังไปสวนมันจ้า น้องมาฮอดสวนมันแล้ว สิพาพี่น้องแวะชมสวนมันนางก่อนจ้า มัน 20 กว่าวันจ้า ประมาณ 20 กว่าวันพี่น้อง มันได้ฮอดเดือนจ้า กำลังงาม นี่ ประมาณ 20 วันเนาะ แต่บ่อนใหญ่ก็ใหญ่อีหลี บ่อนปลูกมื้อแรก ปลูกวันที่ 21 22 22 เดือนที่แล้ว มันฮอดเดือนจ้ะพี่น้อง จ้ะ คือสวนมันของนางจ้า อันนี้ปลูกวันที่ 21 จ้ะ ปลูกวันที่ 21 เดือนที่แล้วพี่น้อง บ่ทันฮอดเดือนซ้ำ ความงาม เขียวงามอุ้มทุ่มจ้า เจ้า คือมัน งามไวขนาด บ่ได้พาพี่น้องมาเบิ่งวิวธรรมชาติแคมของดนเลยเด้อจ้า พาไปเบิ่งวิวธรรมชาติแคมของ เนาะ ธรรมชาติแคมของจ้า ปีหน้าสั่งถ้าเบิ่งแล้วว่าวิวสิงามส่ำใดพี่น้อง ปีหน้านางสิถางให้มันแปนเบิด แล้วนางก็สิเฮ็ดฮั้ว ถางให้มันแปนเบิดแคมของ แล้วก็สิปลูกตูบน้อยพี่น้อง แต่ปีนี้ให้มันหกไปก่อน บ่เป็นฮั้วพี่น้อง มันบ่ทันฮอดเดือนพี่น้องเบิ่ง ต้นมันความยาว ถามผู้รู้หน่อยจ้า พี่น้อง เฮาสมควรต้องแต่งกิ่งมันดีบ่ หรือว่าบ่แต่งจังซี้ มันหลายโพดนี่ สี่ห้าต้น หกเจ็ดต้นจังซี้นะ เฮาสมควรต้องแต่งบ่ นางก็เบิ่งในยูทูบว่า บางคนก็ว่าแต่งกิ่งให้มันเหลือจักสามกิ่งก็ดี คันถามผู้รู้ว่าต้องแต่งกิ่งดีบ่พี่น้อง บอกนางแหน่ งามเลยเด้ มันสิปกคูเลยเด้ เนี่ย บางต้นมันก็หลายโพดพี่น้อง เป็น 10 เนี่ย คือจังซี้ สิ เนี่ย เป็น 10 ต้น พี่น้อง เฮาต้องแต่งกิ่งว่า ถามผู้รู้ ผู้ที่เคยปลูกมันสำปะหลัง แต่งกิ่งกับบ่แต่งกิ่งอันใดดี แต่งกิ่งให้มันเหลือหน่อยบ่ เฮาก็มือใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สงสัยสิได้ใส่สูตรใหม่บ่เด้อ มันคือยังกินอยู่ แต่ก็ดีขึ้นกว่าเก่าพี่น้อง กินก็กินบ่หลาย นี่จ้ะ มี FC เพิ่นบอกมาว่า ต้นหมากเอื้อ คันขึ้นได้สามใบแล้วให้เด็ดยอดหมากมันจังสิดก เพิ่นว่าพี่น้อง เบี้ยผักอีตู่กำลังงาม จ้ะ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศแคมป่าแคมของพี่น้อง นะจ้า หน่อไม้ก็พออยู่พอกินละจ้า เฮาก็สิได้เมือแล้วล่ะจ้าพี่น้อง มาเบิ่งสวนซื่อๆ เดี๋ยวอาจสิมาปลูกตูบอยู่นี่แหละพี่น้อง วิวส่ำสิงาม วิวต้นไม้ สวยงามธรรมชาติ สิตกรังรินโซสันนังก็ บ่ได้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศแคมของหลายมื้อแล้ว จักหน่อยจักมื้อสิพามาหากินแคมป่าแคมของเด้อพี่น้องเด้อ ถั่วนางกะเพียสิกินนะพี่น้อง โอ้ย ยอมศัตรูพืช พี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วจ้า พ้อกันคลิปหน้าแล้วจ้า ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่สนับสนุนนางเด้อ ทุกคนที่เข้ามาดูก็คือผู้สนับสนุนทั้งหมดเลยจ้า ขอบคุณเอื้อยใหญ่ใจดี เอื้อยนางจากเยอรมัน แล้วก็เอื้อยเคจากนอร์เวย์เด้อจ้า นอร์เวย์ เอื้อยก๊อฟจากเกาหลี กลับจากเกาหลี คุณลุงจาก กทม. สมพิษจาก กทม. จ้า ไอสอนจากเมกาจ้า ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ แต่คนที่บ่เอ่ยชื่ออีกก็อีกมากมายพี่น้อง แล้วขอบคุณคนที่เข้ามาดู ทุกคนที่มีส่วนร่วมในวิดีโอ หรือมีส่วนร่วม บ่เป็นคอมเมนต์หยังก็คือผู้สนับสนุนนางทั้งหมดจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า แล้วก็ขอบคุณอมรากากีกับบ่าวหมีคนที่ผลักดันนาง แนะนำนาง อยากให้นางทำยูทูบ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า พี่น้อง นี่แปลงสาธิตปลูกคู่ไผคู่มัน จักว่าสิเป็นหัวบ่จัก